นี่อะไรอ่ะ
แล้วหน้าตางั้น
ปาร์ตี้โฟมเหรอ
เดี๋ยวเราดู
ติดเท้าด้วยติดเท้าด้วย
ผมถล่ม สวัสดีครับผมมายแมนเนนะครับไม่กี่วันที่แล้วพี่บี้เดอะสกามาที่โกดังออฟฟิศของ My Mate Nate และเขาเซอร์ไพรส์แกล้งเราเอาคืนจากที่เราเคยแกล้งเขาในอดีตนะครับภาพที่จะเห็นต่อไปนี้คือภาพจากมุมมองของเราว่าเฮ้ยพอเราเข้าไปเราเจออะไรเราเห็นอะไรเราคิดยังไงแล้วหลังจากนั้นมันจะมีที่เรา react พอพี่บี้อัพคลิปแล้วก็ทางทีมเราเราจะ react เลยนะครับขอบคุณทุกคนที่กดติดตามช่อง My Mate Nate ช่วยให้เราถึง สิบ ล้าน subscribe และขอขอบคุณบี้เดอะสกาที่มา เซอร์ไพรส์มาแกล้งเรานะครับขอบคุณมากอย่าลืมไปดูคลิปเต็มที่ช่องของพี่บี้ด้วยนะครับทุกคนและอย่าลืม ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับอีกไม่กี่วันคุณสามารถสั่งซื้อรองเท้า My Mate Nate X Keto Labs รุ่นที่สองชุดพิเศษฉลอง สิบ ล้าน subscribe หลังจาก เก้า วันมันจะไม่มีวันที่หาซื้อได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปสั่งซื้อนะครับมาเรามาดูมุมมองของเรานะครับอยู่ไหน โอ้บ้า โอ้มันแบบ ผมเข้าไปไม่ได้เพราะมีกระเป๋า มันฟังว่า
เออบุกเลยบุกเลย
มันต้องมีคนข้างในแน่ๆ อืมอืมเหนียวเลย
<laughs> โอ้โห
โอ้ ตอนนี้ผมคิดอยู่ในหัวหนึ่ง
ใคร
บี้
ฮะ
บี้
ทำไมคิดว่าเป็นเขาอ่ะ
เพราะว่าเราเคยแกล้งเขาตอนที่เขาถึงห้าล้านแล้วมันมีโล่ <coughs> มันมีโล่ข้างบน แต่นั่นแหละผมว่าเขาอยู่ข้างในมั้ง โอ้มันหายใจไม่ออก แล้วก็เป็นคนที่เรียกผมไปที่บ้าน
ไม่ผมไปคุยธุระ
ก็คืออยู่ในทีมเขา สวัสดีจูน
<laughs> ใครมาทำจูน
ไม่รู้
ฮะ
เซอร์ไพรส์เหรอ
ยอมไหมแค่แค่ยอมครับ
เออยอมเดินไปเลย
ยอมเลิกแล้วก็ไปอาบน้ำ
เออเลิกไปเลยหมูเสียบ power bank ไปด้วย
แสดงว่าเขาอยู่นานนะ นี่ดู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  อันนี้กล้องใครก็รบกวนส่งรูปให้ด้วยนะ เข้าไปแล้ว
เฮ้ยรอด้วยดิ
โอ้โห โอ้ขอรูปหน่อยโอ้โคตรเท่ เข้าไปไหนโอเค ใครที่มาตั้งมาเปิดตัวแล้ว ผมไม่ตามเห็น เปิดตัวได้แล้ว อยู่ไหน เขาไม่เยอะขนาดนี้เขาจะนอนที่ไหนหรือเขาไม่นอน โอ้เครื่องนึงอย่างนี้เฮ้ย เฮ้ยนอนแล้ว โอ้ นึกว่าคนนอนข้างใน เฮ้ยโคตรเท่ มองมากเลย โอ้โห
ยินดีด้วย
โอ้สุดยอด
นี่ เรามาจัดปาร์ตี้ให้นะ
สุดเลย เฮ้ยตกใจเพราะผมเห็นฟองน้ำนิดหนึ่งข้างหน้า แล้วพอเข้ามาโอ้โหตายเลยโอ้ยยังเท่
เฮ้ย ปาร์ตี้โฟมเหรอ
ใช่ เฮ้ยมันเป็นหน้าที่ของชาร์ปที่จะเรียกสาวๆมาสาวๆอยู่ไหน
บ้าไม่ใช่แล้ว โอ้โหอลังการเลยว่ะ
เฮ้ย กอล์ฟมันมีรถสีทองทอง ไม่รู้ของใคร เห็นไหม
เอา
เรามีเรามีโฟมน้อง
ผมเดี๋ยวใจเย็นๆค่อยๆพูด
เรามีโฟมโฟมน้ำเยอะมากเลย
แล้ว
ไม่ไม่เอาไม่เอา ใจร้าย
ใส่ท่อเหรอ
มันน่าจะยกยกไม่ขึ้นนะ มันน่าจะยกไปไม่ได้เห็นไหมเห็นไหม
ไม่ได้หรอกหางหมด
มันมีแค่นี้
นี่อะไรอ่ะ
คนขี้อ่ะทำหน้าตางั้น
สวัสดีครับ โอ้โห
ที่เอ็มชอบไปไงที่เอ็มชอบไปเป็นอ่าง
ไม่ เอ็มเอ็มใส่รองเท้าคู่ไหน
อีโต้
น้ำลื่นขนาดนี้คุณไม่ลื่นนะ
ๆเฮ้ยลองวิ่งเข้าไปสิ
เพียมวิ่งได้เลย
ก็
เพียมวิ่งได้เลย
วิ่งได้
เอาดีเออ
โอ้โห
เพียม
เหมือนเหมือนเหมือนที่ไปไอ้นายที่พระรามสามเลยนะเหมือนเลยเหมือนไปเลยนะ
เขามี
อ่ะจริงๆนะไอ้ข้อดีมันสูดอากาศแล้วมันไม่ให้เราลื่นเลยนะครับจริง
พูดดีอ่ะ
อันนี้มันติดมันติดพื้นมันดูไม่ออกนะแต่จริงๆมันติดพื้น
ใครใส่เท้าเปล่าลื่นหัวแตกเลยนะ
ใช่วู้
ลื่นลื่นมาก
ตอนตอนนี้พี่พี่ใส่รองเท้าไหม
แตกต่างเยอะ
ไม่ไม่ใส่ลื่นมาก
ลื่น
เอ้ย
ลื่นเลย
โอ้ย
ลื่นเลย
ไม่ใช่งั้นเราต้องจัดจัดให้สักคู่หนึ่งให้พี่บี้
เฮ้ยเฮ้ยอยากได้
พี่บี้
ครับผม
เรามีรองเท้าอันนี้คือ
โอ้โห
คู่แรกในโลกที่เราให้คนอื่นที่ไม่ใช่ทีมงาน My Mate Nate พี่บี้เป็นคนแรกโทษทีมันมีโฟมนิดนึง
โอ้โห ครับผม
อันนี้สำหรับพี่บี้เลย
โหขอบคุณมากเลยครับ
ฉลองสิบล้านใส่ไปแล้วนะไม่ลื่นเลย
จริงเหรอ
ใช่
ลองใส่เลยได้ไหม
ได้มันใส่ได้ไหมใส่ถูกไหม
เฮ้ย พอดี
เอ
พอดีพอ๊ดีพอดีนะครับอุ้ยเฮ้ยติดติด
เอ๊
เฮ้ย ติดเลยติดเลยติดเท้าด้วยติดเท้าด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเราดูข้างหลัง ผมถล่มผมถล่ม
เฉียบ
ไปแล้ว
ไปไปคนทางข้าง
ขอโทษครับพี่ <laughs>
ดูปาร์ตี้เหรอ อ้าวสวัสดีครับผม
ทำไมไม่ปิดประตู
ทำอะไรอ่ะ ฮะ
ทำไมไม่ปิดประตู ปล่อยเขาเข้ามาได้ไง
ปิดแล้ว
อืม มึงออกคนสุดท้ายอ่ะ
ปิดแล้ว
ถามพี่บี้ดิ
มึงออกคนสุดท้าย
ถามพี่บี้ดิ พี่บี้มาถึงเปิดได้เลย
เออใครเปิดประตูให้
เปิดมาถึงเปิดได้เลย
พอมาถึงเขาเปิดเลย
เปิดได้เลย
เรามีไส้ศึก
ปิดแล้ว
เรามีสบาย
เขาเคยไม่ปิดรอบนึงแล้วโดนด่า <laughs> ก็เลยปิดแล้ว
มันลงเร็วมาก
ยุบแล้ว
มันแบบละลายทันที
มันยวบเลยเหรอ
ดูดูดู มันยุบทันทีเลย
แป๊บเดียวยวบยุบเลย
ยุบเร็วมาก
พร้อมทำงานละอาบน้ำแล้ว
อาบน้ำเลย
สะอาดเห็นไหมสบู่เฮ้ยถ้าถ้างั้นเดี๋ยวเรา
จับขี้ใครเหรอ
เราเรานี้เราทำความสะอาดแล้วเรารอให้พี่บี้อัพคลิปแล้วเรา react อยากเห็นว่าตอนเช้านี้เข้ามาทำอะไรบ้าง มาตั้งแต่ตีสี่มันต้องมีอะไรเยอะแน่ ได้แต่ขอบคุณครับอีกครั้งหนึ่งพี่บี้ขอบคุณมากเลยเดี๋ยวเรารอติดตามที่ช่องพี่บี้ว่าเขาทำยังไงบ้างทำอะไรบ้างป่ะ
ครับผมครับผม
มึงนี่มาถูกเวลาแล้วนะ
โอเค
มึงสะกิดอะไรกู
ภาพ
นี่
ภาพลอยเลย
อันนี้คือแค่
มึงสะกิดกูทำไม
แค่เห็นคลิปก็ไม่ยิ้มแล้วนะครับพร้อม
แกล้งที่อลังการโคตรๆนะวันนี้อุตส่าห์ลงทุนนะตื่นตั้งแต่ตีสอง
โอ้ตีสองเลยตีสองอันนั้นคือเขานอนหรือว่าเขา
ตื่น
ไม่นอนแล้วก็
น่าจะไม่ได้นอน
ไม่เห็นเนทครับนะฮะเขาเคยมาทำคลิปฉลองหรือคลิปแกล้งเรานานมาแล้วเอาทิชชู่มาถล่มที่
ดูตา
เออตอนที่เราถล่มห้าล้าน
สตูเรานะฮะวันนี้มาที่สตูเขาก็เขาก็มาอยู่ที่
อันนั้นโคตรฮาเลย
แล้วก็ไปเก็บด้วย
สตูใหม่นะเขาเป็นโกดังตอนนี้
ใช่ที่เราไปแต่เช้านะ
ไม่ไอ้ เดี๋ยวก่อนก่อนอธิบายคือตอนที่เราแกล้งทิชชู่
อ่า
อืม
ทีมเราพร้อมที่จะช่วยเก็บ
อ่า
แล้วเขาว่าไม่เป็นไรเราจะถ่าย react ของทีมเราก็เลยฝากเงินเพื่อให้เขาจ้างวินมอเตอร์ไซค์มาทำความสะอาด
อ่า
โอ้
เพราะเขาอยากถ่าย
อ่า
ฉะนั้น <laughs> ไม่ต้องด่าว่าเฮ้ยไม่เก็บนะ
อ๋อ อ๋อก็ถือว่า
จะบอกว่าไอ้ทิชชู่
เออ
เนตัสตอนนั้นใช้ได้เป็นปีอ่ะ ใช้ได้เป็นปีจริงๆโอ
สามร้อยห้าสิบวนเว้ย
้
นี่เก็บแล้วยังใช้อยู่เหรอ
เออใช้ได้เป็นปี
โอเค
ยังมีประโยชน์ยังประโยชน์
เราจะเตรียมเซอร์ไพรส์ที่สตูซึ่งผมมีแอบนัดแนะกับคนข้างในหนึ่งคน
อ้าวเฮ้ย
ไม่งั้นเราจะ
มี spy ว่ะ
สายว่ะ
จะทำการไป set up ทุกอย่างข้างในเพื่อจะปาร์ตี้
สายเรา รู้อยู่แล้วกับใคร
นายนี่แหละ
ไม่ใช่ไอ้นี่แหละ
ไม่ใช่นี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 ่
ไม่บอกมึงนั่นแหละ
ต้องรอคนมาเปิดประตู
รอรอให้ถึงรอให้ถึง
รอสายรอสาย
เฮ้ย
เรา
โอ้
นี่
รู้ยัง
นี่
พี่ก๊อฟเหรอพี่ก๊อฟมาเหรอไม่ใช่พี่ก๊อฟวะ
รู้ความจริงยัง รู้ความจริงยัง
โอ
นาย
้ชัดเจนเลย
ดูหน้ามันเออ
ไม่ตื่น
นายทำให้ทีมเราเสียชื่อมาสาย
ไม่ใช่
ทำให้ดูว่าไม่ไม่เน็กมาสาย
เขานัดตีสี่เออเรามาตรงเวลาเออเลทนิด
อ๋อ
อ้าว
แล้วแล้วเขาจะเขาติดต่อนายยังไง
มาตรงเวลาเลทนี่คืออะไรวะ
หนุนไส้ศึกหนุนไส้ศึก
น่า
ตัวจริงเหรอตัวจริงเหรอ
ไม่รู้เรื่อง
โอเคก็ก็คือ
คอนแทคมันเหรอ
พี่ก๊อฟคนบอกผมให้มาเปิดให้
เอางี้แสดงว่าเรามี spy สอง
ใช่
ก็คือว่าใส่ศึกคือ
คนไหมเนี่ย
สองคน
ขี้เกียจขี้เกียจตื่นก็เลย
เออใช่ใช่ผมมาเออ
spy spy ที่หนึ่งไม่ตื่นส่งไปที่สองไป
อันนั้นคือเขายังทำงานกันอยู่ป่ะครับ คือรองเท้าเต็มมาก
เย้
เขาเยอะเหมือนคนทำงานอยู่เลยพี่ดูดิ
เมื่อกี้เขาเขาพูดว่าอะไรนะ
เขาทำงานกันอยู่หรือเปล่า
รองเท้า
เขาทำงานกัน
นี่นี่
ไอ้ของผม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 
อย่าลืมไปสั่งซื้อนะ
ของผม
วันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี่แหละอันนั้นคืออีกกี่วันอีกสองวันสั่งได้แล้วนะครับทุกคน
ดูรองเท้า
นี่นี่
โอ้โหหลายใหม่หลายเก่าเต็มไปหมด
คือเราสายของจริงนะครับทุกคนสายเลย
ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนทเห็นนะทุกคนเดี๋ยวเราต้องคุมกล้องไว้ก่อน
อ่า ถึงขั้นต้องปิดกล้องวงจรปิดเลยเหรอ
การมองเห็น
เอ้ย โอ้
เอาถุงดำไปคุมกล้องไว้
เขาคุมทุกอันไหมแล้วเขารู้ได้ยังไงว่าทุกอันมันอยู่ที่ไหน
เรามีไส้ศึกไง
ตายไง
ไม่ก็ถามว่ามีเยอะไหมผมบอกมีทุกมุม
โอ้ นาย
บอกเขาหมดเลย
เออ นี่นี่บอกโอ้โหนายโอ้ยสงสารตรงนี้
เสื้อดำด้วย
นาย
เออเสื้อดำด้วย
ทำไมไม่บอกเขาว่าเอากลับไปเลยก็ได้
ไม่ตอนแรกตอนแรกว่าจะให้เขาเอาไปสักถุงสองถุงแล้วเขาไม่เอา
อันนี้อันนี้เป็นข้าวโพดที่เราเอามาทำสไลม์ แล้วมันหนักนะมันอันละยี่สิบห้าโล
ไอ้ข้าวโพดไปบอก
โอ้โห
ใช้ไม่หมดด้วย
เขาคิดว่าเป็นปูนมั้งเนี่ย วางยา
เพื่อนทุกคนเพื่อนทุกคน
ใช่
มาแล้ว
โอ้ เปิดแล้วอยากรู้นายอยู่นะมันใช้นานแค่ไหนกว่าจะทำให้พื้นที่เต็ม
โอ้ยผมไม่รู้ครับประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
เขาทำเร็วอยู่
สองเครื่องปะ
สองเครื่องใช่ขวาสาย
ที่เรากำลังจะอัญเชิญนะครับโล่สิบล้านนะฮะเราเอามาฉลองกับเนทนะครับ
เฮ้ย
ร่วมยินดี
โลสิบล้าน
ร่วมยินดีกับเขา
เราดูรูมันใหญ่
อันนี้มันโล่ร้อยล้านแล้วมันเนี่ยใหญ่ขนาด
ทุกคนครับผมงานปาร์ตี้เริ่มแล้วครับ
โอ้เต็มเลย
มาแล้วปาร์ตี้
เออมา นี่เขามีปาร์ตี้ก่อนผมมานะ เขาจะ
ฉลองกันเอง
เหมือนเขาไปฉลองกันเอง
ฉลองกันเอง
อันนี้คือปาร์ตี้ตอนประมาณตีสี่ตีห้า
เฮ้ยบีบอยก็มา
โอ้โหเต้นเต็มที่ครับพี่
เละเลยเละเลย
แค่เปิดประตูให้เฉยเหรอ
แค่เปิดประตูให้เฉย
เฮ้ยเฮ้ยดูรูป
เฮ้ยอันนี้รูป
มีคนไปถ่ายรูปตามผมที่เซเว่นปากซอย
ยืนยันเป้าหมาย
เป้าหมาย
ล็อกเป้าแล้ว
โคตรโหดคือผมไม่ได้สังเกตอะไรเลยนะ
ยังมาไม่ถึงพี่ทำตัว relax ก่อนนิดนึงก็ได้ครับพี่ relax ก่อนพี่ relax ก่อน
แหลก
เหมือนทหารเหรอ
เซเว่นแล้วยังไม่ออกมานะครับทุกคนครับเนทไม่ยอมเข้ามาสักทีประมาณ สิบห้า นาทีแล้วทุกคนเขาทำอะไรครับนั่งเล่นข้างเซเว่น
ผมนั่งกินข้าว ผมกินข้าวแล้วผมก็ฟังข่าวแบบจากต่างประเทศคนนี้มาแอบถ่ายตอนไหน
เขาล็อกเป้าตลอดเลย
คือคือมันไม่เห็นในภาพนะแต่ทางสายมือผมมีครัวซองผมมีน้ำเปล่าผมมีผมมีซาลาเปาผมกินข้าวอยู่ นี่
ดู
อ้าว
นี่
อ้าว
นี่
เออ
เอางงงงง
พี่ก็รู้อยู่พี่ก็
โอ้เนี่ยสายของเรา สปายหมายเลขหนึ่ง
อีกห้านาที
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ฟังฟังฟัง
นี่
พี่เข้ามาก่อนดิเขารู้ไหมว่าพี่มาถึงแล้วอ่ะ
ฟังฟัง
เอาเหรอ
อธิบายสั้นๆ
แสดงว่า
เออ
คือปกติผมมาถึงออฟฟิศประมาณหกโมงเช้า
เออ
ก็จะทำงานอะไรทำอะไรเยอะแยะแต่ว่าวันนี้ก๊อฟบอกว่าเน็ตขอคุยด้วย
อืม อืม
แอบทำไม
แอบ
อืมเนี่ยทำไม
ขอคุยด้วยแล้วผมแบบเออได้เจอกันที่ออฟฟิศไหมแล้วก๊อฟบอกว่าอะไรไม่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 เจอกันที่บ้านหน่อยอยากดูทีวีที่บ้าน
อ๋อดูทีวีที่บ้านทำไม
นั่นแหละ
ทีวีจอมันใหญ่ไงก็อยากรู้
อ๋อ
เออ
ใช้รุ่นอะไร
จะซื้อทีวีเปล่าจะซื้อทีวี
ประมาณว่ากำลังจะซื้อทีวีนั่นแหละแล้วเราก็คิดแบบ
เออ
ทำไม
ใช่ทำไม
เออ
เออเออก็ได้นี่นี่นี่
เต้นมากเต้นมาก
ประตูไม่เปิดสักทีเพราะโดน มันมีฟองน้ำออกมานิดนึงแบบเอาอะไรวะ
เอะใจเหรอ
ใช่มันคืออะไรนี่นี่เปิดแล้ว
เออ
โอ้
โอ้
คือแบบ <laughs> ทำตัวไม่ถูก โอ้โหแค่มองอย่างเดียว ใครมาทำ นี่แล้วตรงนี้
อืม
เอ๊ะ
เห็นกล้องแล้วเห็นกล้องเห็นกล้องแล้ว
นี่
พี่ก๊อฟเนียนนะทำเป็นไม่รู้เรื่อง
ใช่
เนี่ย
เออ
ทำเป็นไม่รู้เรื่อง
ยิ้มเลย
นี่เนสตอนตอนนี้เนสรู้แล้ว บอกมึงนี่แหละนี่ไล่ไปด้วยโอ้โหใจร้ายยิ่งเอง
ก็เห็นกล้องก็รู้ทันทีว่ามีคนมาถ่ายคลิปแน่ๆ
เออ อ่าเซลฟี่ เซลฟี่
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปไปแจ้งตำรวจใช่ไหม หลักฐานครับ
พี่พี่โดนแน่
นี่เดี๋ยว
เออเชนบอกว่าก็มันสกปรก
เออ
เขาอุตส่าห์มาทำยายขนาดนี้ยังไม่รู้ใครแต่ยังไงก็ให้กล้องภาพชัดละกัน
เออ
ไปมาเฉลยแล้วอันนี้ผมไม่เห็นเลยนะ
เออ
นี่
เอ
เฮ้ยตะโกนดีใจด้วย สุดยอดเลยโอ้โห
มือตบมือ
ขอบคุณมากพี่บี้
โคตรทุ่มเทนะ
ก็คือว่าผมผมฉลองให้เขาห้าล้านเขามาฉลองสิบเอ่อสิบล้าน
สิบล้าน
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปฉลองสักสิบห้าล้านไหม
สิบห้า ใช่
เออ
ไปเผาที่อยู่เลย
โอเคขอบคุณมากครับพี่บี้ทุกคนอย่าลืมไปติดตามและดูคลิปเต็มๆที่ช่องของบี้เดอะสกานะครับแล้วก็สำหรับวันนี้มีแค่นี้ขอบคุณมากที่ติดตามเราเป็นสิบล้านโอเคเจอกันกับคลิปใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ